หมออีก
เปิดหน้ารถเลย
สร้างภาพใช่ไหม พาไปปลูกหยัง ปลูกยางนาเนี่ย ไอ้พี่คนนั้นบอกว่า จะพากันไปปลูกหยัง ปลูกกระท่อมอยู่นะ เนี่ย
อันไหน ที่กอง เอาอยู่ที่กอง
เอาถึงแล้วติแม่
บ่ พูน
อ๋อ วันนี้มาอะไรเธอ มาหยัง
มานา
มานา มาอะไร
เอาต้นไม้ลง
เอาต้นไม้ วันนี้มาปลูกต้นไม้ ปลูกอยู่ไหน
อยู่นาชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิ ทำตัวเหมือนเด็กนะมึง เนี่ย ถือเนี่ย ถือเนี่ย เวลาขับรถอะ
แขนสั้น
ไม่เกี่ยว เดี๋ยวจะพาไปปลูกต้นไม้กันนะครับผม
ต้นอะไรคะ
วันนี้ต้นยางนา เรามาปลูกต้นยางนากัน นี่ เหมือนยางนาหรือกระท่อมเนี่ยเธอ
<laughs> ยางนา
เขาบอกว่ากระท่อมไม่ใช่เหรอ
ใบมันใหญ่กว่านี้กระท่อมอ่ะ อันนี้มันเรียว
ใช่ไหม
ค่ะ ใบกระท่อมมันใหญ่ มันเป็นใบใหญ่ๆ
กระท่อมว่ะ
ใบกระท่อมมันใหญ่
กระท่อมไหมเธอ กระท่อมไหมทุกคน ไม่รู้อ่ะ กระท่อมกับอันนี้เป็นยังไงไม่รู้ พลังใบ พลังใบ <laughs> พลังใบครับผม ไป เดี๋ยวอีกสักครู่ไปเจอกัน กระท่อมเต้ อ๋อ บังฝนบังแดด เออ อ๋อ มาบ้านแม่ครับ เลยมาปลูกกันกระท่อม
แม่ ยางนา
โอ้ ยางนา <laughs> ต้นมันคือกระท่อม <laughs> ป้าซื้อหยัง โอ้ มีงัวบ่ มีแพะบ่ เขาเลี้ยงไง
จะหาแล้วเพื่อพวกเลี้ยง
อันนี้นายะ นายะ มื้อนี้เฮาสิไปนาทางใดเนี่ย
ไปเนี่ย ลงไปเนี่ย รถแล่นไปเนาะ
ไกลบ่
ไกล
ไปทางนี้เตะ
ทางนี้นะ
โอ้
ลงพุ่นกัน ไปเป็นห้วย ลงห้วยปูน
ครับ น่าสิเอามาหลายกว่านี้เนาะ
ก็เขาเอามาแล้ว มาแล้วรอบนึง
เหรอ เจอแขนยาวมา
ไม่มี
เดิน 2 กิโล
โอ้โห เฮ็ดทางเข้าไปเลย
ทางน้ำท่วมไปบ่ได้
ตกหลุมฝั่งนั่นแหละปุ๊บ ไปพู้นเลย มันหัก มันถึง เอาหลานน้อยตกทางมันแล้ว
รถเก๋งไปจอดขวางทางเขาด้วยเนี่ย
เอาท้ายไปสิ
โอ้ หนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักแม่
ตกจังซี่เด้อ ตกไฮ่นาเด้ ตกไฮ่นาเด้ เดี๋ยว
เนี่ย บอกอยู่
มีช็อตเด็ดตกไฮ่นาว่ะ เดี๋ยวถือเองว่ะ เพื่อมีช็อตเด็ดตกไฮ่นา เดินสะพายเป้ ก็จะดีๆ หน่อย ดูเดินมา เดินมาเป็นเชือกเลยเถอะ
เดินมาถึงแล้วค่ะ
เกิดให้วะเนาะ ดินเหนียว
จักหลุมแล้ว ต้นนี้ก็ต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 13 ขึ้นจากหลุม
สาม
สามครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สาม
ไหวไหมคะ
ไหว มาดูนา ว่ามีน้ำไหม ก็เลยเอาต้นกระท่อมหรือยางนาไม่รู้มาปลูกครับ ถ้าเป็นกระท่อมนี่ก็สั่งได้นะครับผม สั่งกับแม่ ชื่ออะไร สั่งกับแม่คุณอ้อมได้เลยนะครับ ยางนาหรือกระท่อมไม่รู้ คล้ายๆเอารถติดลมเลย
อืม
วิธีปลูกต้นไม้ครับผม เราดึงอันนี้ออก แล้วก็โยนทิ้ง วางต้นไม้ให้หน้าใบนะครับหันไปทางทิศตะวันออก เพราะว่าเวลาแสงมันขึ้นมามันจะได้รับแสงทันที นี่ต้นกระท่อมนะครับ
แหม
ต้นอะไรฮะ
ยังนะ
เอาล่ะ มันคล้ายๆเลยสับสน งงเลย ทิศตะวันออกอยู่ทางไหน
ก็ข้างหลังทิศตะวันตกไหมแดดส่องดากอยู่พันนะ
นี่การปลูกต้นไม้นะครับ เอา หิน ดันไว้ เหยียบลงเบาๆครับผม <laughs> ประมาณนี้
ก้นลึกแล้วยังเนี่ย เหลือหลายเพี้ย
ลึกแล้วไหม หลายดิ
ก้นลึกแล้วยังครับ
ลึกแล้วครับ มิดเลย
นี่ลึกแล้วทีเนี่ย
อันนี้ก้นไม้ก็ได้ อ่ะอันนี้เราจะวัดความลึกนะครับ เอาประมาณนี้ ความลึกนี่เดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน <laughs> พอหัวเนี่ย อันนี้แม่น้ำ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่หมู่บ้าน แบบ คลองส่งน้ำ ที่ใหญ่ที่สุด คลองลำปะทาว เนี่ยนะครับผม แล้วผมก็จะมา อะไรอะ มาเนี่ยมาขึ้นลูกตาลเนี่ย มาขึ้นลูกตาลตรงเนี้ยนะ ต้นตาล เห็นไหม เนี่ยตาล นี่แหละ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไป เอาไปฝาก FC ใครอยากกินลูกตาล กดหนึ่งผมจะให้อ้วน มันขึ้น ให้อ้วน อันนี้คือคลองที่บ้านนะครับ คลองที่บ้าน อันนี้คือประตูน้ำครับอ้วน อันนี้ประตูน้ำ ประตูน้ำนะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่ผมขุดเองครับ ขุดยาวไปนู่นเลย ขุดเอง ใช้มือขุดเลยนะครับเนี่ย ใช้มือขุดประมาณ 3 ปีอ่ะ 4 5 6 ปี ขุดแบบพลังใบอ่ะ ขุดแบบพลังใบครับ
ไอ้ที่พูดนี่ก็พลังใบอยู่ใช่ไหมคะ
พลังหมดแล้ว ไอ้ที่พูดนี่พลังใบ ใบตาล พลังใบตาล ตอนมานางเดินตามหลังนะคะ แต่ตอนกลับนางเร็วมากค่ะ ไม่รอเลยนะคะ เหมือนไม่ค่อยอยากกลับบ้านเท่าไหร่ค่ะ โพนไฮ่โพนนา โอ้ น้ำ มาเบิ่งนา บ่แม่นนาผมหรอกครับ นาเพิ่น <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่งนา นาเพิ่น อะ พาไปเบิ่งนา เมื่อกี้เป็นไง โอ้
เนี่ย ชวนคุยอะเราอะ
เป็นไง
วางแผนอะ
ไม่ดู ไม่ดูเองอะ โอ้โห ดูนางแต่งตัวค่ะ แบบเสื้อแบบครบเครื่องมาก ดูฉันสิ ไม่มีเลย โอ้โห วิวนี้ มาไฮ่มานา โอ้โห ไม่รอเลยนะ
นี่แหละ ก็คือแค่ตรงนี้แหละที่เราอะนะ
ไหนครับ อ๋อ นี่เลยครับ
ตรงนี้ก็มีสระน้อย
อันพูดไปฮอดไสแม่
ฮอดแล้วนี่แหละ
อ๋อ สองล็อกให้นั่นน่ะ
ใช่นี่
อ๋อ สองล็อกให้ ก็ยาวไปพุ่น ก็งามเลยล่ะ แต่ว่าไกลเกินว่ะ ทางเขา
น้ำมันท่วมทางนู้น
ไปไป ทำไมเธอแต่งตัวพร้อมขนาดเนี้ย ฮะ
เดินยังไงวะเนี่ยตรงนี้ ต้องเดิน นี่ดีแน่น้ำไม่มีหญ้าปานใดเห็นบ่
ลบ ลบ
มันจะเข้าบ่มีหญ้า
ลบ ลบ ว่าไป ตัว
เกี่ยวต้นไม้
แกล้งตัว เฮ้ย
เขาต้องดึงต้นไม้ไว้
กูไม่มีเลยทักษะ การเวี่ยงตัวน้ำหนักจะลงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้แล้วเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยอะ ลุ้นอยู่เด้นี่
นี่แหละของเขา มีแค่นี้แหละ
ครับ อ๋อ นี่ครับ นายาวไปนู่น โอ้ งามเลยแม่ ถ้าเฮ็ดดีๆ งามเลยนี่
ไอ้บ่มีหญ้าปีนี้
แม่นครับ คือเฮ็ดนางามแท้ ผู้ใดเฮ็ดอะ นั่น ลุงยาเตะ
ลุงนนท์
โอ้ ลุงนนท์ อันนี้นาเนาะทุกคน
นี่แถวเนี่ยของพี่น้องกันหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่เกียตั้งแต่พุ่นมาพุ่นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่สระออกบริเวณพุ่นสุดพุ่น นี่ก็พี่น้องกัน